คอออก ออก
Occupation occupation มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do?
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาต้องการออกซิเจนเขาไม่ได้ต้องการให้คุณเต้นหรือว่าร้องเพลง
ประยุทธ์แก้ผ้ากระจูจะเป็นแบบไหน ประยุทธ์แก้ผ้ากระจูจะเป็นแบบไหน ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าสมองมันไม่มี ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าสมองมันไม่มี มันปล้นพวกเราและก็เอาปืนมากดไว้ มันปล้นพวกเราและก็เอาปืนมากดไว้ สิทธิคนไทยขนาดแซนด์วิชยังกินไม่ได้
แม่บอกให้เลิกแซบ ตอนนี้เลิกแล้วนะ เลิกคุยกับแม่
บริษัทตั้งหวังเจ๊ง เชิญคนต่อไปมาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับ ชื่ออะไรเหรอครับ
ก็เรื่องของกูไงทำไม
อ้าว ติดกวนตีนแล้วเว้ย เหมือนหล่อ
ว่าเราก็ลือทำไมอ่ะเรื่องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ใครจะหล่อกว่ากูอีก
นายกรัฐมนตรีขอโทษต่อประชาชนครับปมฉีดวัคซีนล่าช้าทำให้ยอดติดเชื้อโควิดพุ่ง ล่าสุดเลยครับนายกได้ขอโทษต่อประชาชนสำหรับความผิดพลาดและความล่าช้าในการบริหารจัดการวัคซีนครับท่ามกลางสถานการณ์การระบาดที่เลวร้ายลงเรื่อยๆจนถึงต้องมีการประกาศล็อกดาวน์เป็นเหตุให้คนกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศไม่พอใจอย่างมากครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลีย
รัฐบาลนี้ไม่มีโกงนะครับ เราโปร่งใส
นี่คือท่านนายกที่คนไทยส่วนใหญ่อยากให้ท่านกลับมานะครับ รักท่านไหมครับ ถ้ารักก็ส่งเสียงกำลังใจนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลได้เร่งดำเนินการฉีดวัคซีน ที่รับมอบแล้วจำนวน สองจุดหนึ่ง ล้านโดส ที่สามารถฉีดได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านคน โดยนับถึงวันนี้ได้มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว แปดจุดสี่ แสนคน กว่าครึ่งหนึ่งเป็นการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์
อีเตี้ยไม่ได้เตี้ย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 
เออครับพี่ คุณลูกค้าอยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
ยี่สิบเก้าทับสามครับ
มีหมูไหมครับ
ไม่มีหมูครับผมอยู่บ้านคนเดียวครับ